สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลัดเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันทุกคนเนาะก็บ่ได้ลงคลิปกันหลายมื้อแล้วล่ะทุกคนเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็ว่าเวียกหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสว่าซั่นซะอ่าเดินทางมาทางเฮือนอ่าสาวนุ้ยเนาะทุกคนเนาะก็มามื้อนี้ก็บ่ได้มาว่าถ่ายคลิปเรื่องอ่าสู่สาวดอกก็มาในกิจกรรมแบบว่าอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนในมื้อนี้นะก็อยากให้ทางสาวนุ้ยนี่เนาะโซอ่าฝีมือว่าซั่นซะ ในการเฮ็ดส้มตำทุกคนเลย ซึ่งอ่าสุดก่อนว่าซะก็ได้ไปกินอันของอันอ่าทางเอื้อยขันแก้วเพิ่นแหล้วเนาะก็ถือว่าสุดยอดทุกคนเลยมื้อนี้ก็จะมาลองอ่าสาวนุ้ยเพิ่นรสชาติจะเป็นแนวใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งเครื่องเนาะที่ได้ซื้อมาว่าซั่นซะอ่ะทุกคนเดี๋ยวบริษัทจะให้เบิ่งเนาะทุกคนอ่าเป็นเครื่องอุปกรณ์ของเราอันนี้ก็จะเป็นอ่าหมักนาวสามหน่วย นี่น่าจะเป็นลูกชิ้นเนาะบ่ฮู้ว่าลูกชิ้นหยังทุกคนเลยอืมแล้วก็มีข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีนทุกคน อันนี้ก็เป็นอ่าผักสลัดเนาะมามาห่อว่าซั่นซะห่อกินกับส้มตำนี่แหละน่าจะเป็นตำข้าวปุ้นบัดนี้ทุกคนเลยตำข้าวปุ้นใส่ลูกชิ้นบ่รู้ว่าใดๆก็บ่ฮู้นำเพิ่นอันนี้น่าจะเป็นอ่าแม่นหยังซอสน้ำจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะทุกคน ต่อมาก็อิหยังอีกมักเล่นหรือว่าหมากเขือเทศเนาะว่าว่ามาเป็นอ่าอุปกรณ์ในการอ่าเฮ็ดส้มตำเนาะทุกคน อืมมื้อนี้ก็บ่มาเก่าทุกคนนี่ก็เบาแหล่เคยลาวเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
เพิ่นเด้งก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาดนแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใด
บ่สบายหั้นนะ
บ่สบายบ่
ช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนหลาย
อื มแล้วอากาศหนาวๆร้อนๆเนาะ
แม่นแหละ
ขี้มูกบ่ได้ไหลติ
บ่บ่ไหลจนกลัวทางรถไฟเลย
บ่เออ <laughs> อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปรออีกทีเนาะก็ตอนอ่าสาวเรา
โดย โดย อืม
ลงมือการเฮ็ดเฮ็ดส้มตำบ่หรือว่าเตรียมเครื่องเตรียมหยังเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นนำกันแล้วก็
เอา
มาเบิ่งว่ารสชาติจะออกมาแบบใดเนาะทุกคนไปทุกคนสาวโสดอะไรสาวโสดอะไรสาวนุ้ย <laughs> จะพาไปเฮ็ดส้มตำเนาะทุกคนเนาะ
เอาคลิปที่สองเนาะ
เฮ็ดหยังบัดนี้
ดังไฟ
ดังไฟดังไฟปิ้งลูกชิ้นบ่อืมคน
มึงได้คนตาม
เอ้าก็เป็นหูแนวนี้บ่
เอา
มันลุบ่
แม่น
โอ้
ต่อสู้ชีวิต
เด้อแต่คนเราต้องเอาทุกตามขั้นตอน
อืม
เออเอานี่ห้องบ่
อืม ถ้าเต่าเบิ่ง
เตาลุพุ่นน่ะต้องใช้มื้อนั้นมื้ออยากให้นะมื้อนั้นน่ะมามื้อนั้น
สู้ชีวิต
อืมโอ้ถ่านก้อนใหญ่เนาะอืม
อืมทางสาวโสดเนาะเฮ็ดหยังเด้นี่สบายดีเด้
ไฟสบายดีสาวโสดกำลังขับผ่าน
อ สบายดี โดยนางไพ่เฮ็ดหยังเด้เนาะ
ปิ้งลูกชิ้น
ปิ้งลูกชิ้นเออ
เอาวังหนึ่งนี่คือมีไผ่ติดอยู่
โดย
บ่มี
ตัดสิหมดแล้วหล่นเติบเลยเนาะเป็นชั่วโมงเลยเด้
เต็มหมดเลย
แต่มา
โดยสีปิ้งลูกชิ้นเนาะอ้อสอบทานดีบ่
สองทาง
ทานเนาะ
ซื้อเอาบ่ทานนี่
แม่น
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าจูดเองซะเนาะ
สอบเท่าได้หน่อยๆสำนี้นะ
เข้าไป
นิดหน่อยอันนี้นะซาปลายนะอ๋อ
ไปเบิ่งทุกคน
เติมเลยทุกคนสอบทานสำนี้นะซาปลาย
ลมๆเดี๋ยวนี้เนาะอันสนุยสิจูดไฟติดดูบ่ทุกคน
มาลุ้นกัน อ่าหาอะไรกับไผ่ก่อน
ฮะเลิกกับไฟก็เสียบัดนี้
ดอกไทยนะ
อ่ะขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เมนูอ่าลูกชิ้นเฮาก็สิยกเลิกกันเนาะเพราะว่าทางทีมงานเฮานี่มีอ่า
คือเขาเห็นตอนนั้น นี่แหละ
ทางไปทางหน้าเนาะก็มีแต่ว่าอยากให้ทางอ่าสาวนุ้ยเพิ่นนี่อ่าตำตำกระปุ่นให้กินอย่างเดียวพอทุกคนเพราะเฮาก็มีเวียกมีงานเนาะอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งวิธีอ่าก่อนจะเฮ็ดส้มตำกระปุ่นเฮานี่มีตังมีหยังแหน่ว่าซั่นซะอ่ะมีหยังแหน่สาวนุ้ยเครื่องอุปกรณ์ตำ
มีเป็นนัว
อันนี้เป็นนัวแม่นบ่
โดย
อืมน้ำมันนั่นก็ใส่บ่ <laughs> เฮ็ดว่าสูตรใหม่ใส่น้ำมันพร้อมจังวะอันนี้เนาะเด้ยองละมาแล้วนะอันนี้อ่าทุกคนตอนนี้อ่าสาวนุ้ยเพิ่นกำลังทำการเตรียมเครื่องอุปกรณ์เนาะเครื่องปรุงส้มตำทุกคนเลยนี่ก็จะมีอ่าแป้งนัวน้ำตาลแล้วก็ปลาเด็กอ่าน้ำมันน่ะบ่แม่นนะทุกคนเด้อเอาไว้ทอดนะนะ
กระเทียมบ่มีบ่
อืม นั่นกระเทียมบ่มีบัดนี้เด้สาวน้อยเพิ่น
อืม
ไม่มีกันสามได้ เอานี่ก็ได้บ่
กระเทียมบ่มีก็บ่ใส่เนาะบ่เป็นหยังดอกกระเทียมมาใส่ใส่ให้หอมซื่อๆ
ทีมงานเฮาก็ซอยกันอยู่
มักพริกมักพริก
เออจ้ะ
มักพริกเดียวได้ เออมีแค่กันสาม
เป็นกระชามมีแล้วกระชามฮะเป็นยังสิบ่มีมีกระชาม
สนุกนะไหนอยากจับอยากบ่ายอยู่สนุก
จำเปื้อ
เอ้าสองคู่ที่สองวะ
อืม
สนุกก็ได้
ไป
เอ้าเฮ็ดหยังน้องบัดนี้เนาะไปลมไม้ยังบ่ถึกแล้วบัดนี้ อ่ะทุกคนมาเบิ่งสาวละน้อยประเทศหยังตอนนี้ทุกคนสบายดีสาวละน้อย
สบายดี
อืมจะเฮ็ดหยังอะนะ
เด็ดผัก
เด็ดผักซอยสนุยเพิ่นบ่
แม่น
โอ้ยันว่ามานั่งกินซื่อๆเนาะ
บ่ได้เนาะเฮากะซอยเพิ่นนำได้บ่
สบายดีสาระน้อย
อืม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 
สบายดี
เจ้าบอยอยู่เป็นซีมือมือนี่
บ่แล้วเป็นมาลูกมือซอยซื่อๆเตรียมผัก เครื่องเคียงไว้ให้
เอามาเอามาใส่ผักนี่
ไปซื้ออยู่ตลาด
ซื้อตลาดบ่เจ้าบ่ซื้อ
แม่นไป
บัดเท่าใดซื้อนี่นะ
ไปกับสนุก อืมรวมมันหลายอยู่
เบิดหลายอยู่บ่
รวม
แม่น แต่ว่า
จำนวนเงินเท่าไหร่
อืม
ผักนี่ถูกเด้ผักนี่
เท่าไหร่
ห้าพันกีบ
5,000กีบได้จักอัน
ได้สามมัด
ได้สามมัด โอ้หมดทุกอย่างนำแม่นบ่
แม่นเบิดทุกอย่างนี่
โอ้ถือว่าหลายงามเนาะ
แม่นผักเพิ่ พิ่นก็งามงาม
บ่ได้ขมบ่
บ่
สีมึงดูนะ
บ่แล
ยังบ่ได้ล้างบ่
แม่นยังบ่ทันล้างเด้
อืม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 
มาขออยู่ไปล้างเฮือใบหนึ่งเดี๋ยวจะลองกิน
ล้างผักมานี่ไว้กับกับอ่าส้มตำนี่บ่
เอ้า แม่น
อื
ตำข้าวปุ้นมื้อนี้
มตำข้าวปุ้นเนาะทุกคน
ทางสาวโสดเราเพิ่นสิโชว์ฝีมือเด้เนาะ
สามนุ้ยเนาะ
เราก็แม่นเราก็ซอยเพิ่นหั้นนะ
อืมลูก
เราบ่ได้ซอยตำเราก็ซอยอ่าเตรียมเครื่องเคียงไว้ให้เพิ่น
อ่าโอเคเดี๋ยวบาสลัดเนี่ยสิซอยกินเนาะทุกคน
เดี๋ยวมันมีมันเนาะ
แค่นั้น
<laughs> ซอยสิซอยกินเด้อทุกคนเด้อสบายดีเปล่าแหละ
โอ้เดี๋ยวละ
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ดังไพ่แล้วว่ะเลย
หนาวบ่หรือว่าแนวใด
บ่ดังไฟปิ้งคอนดอกเอ
พี่คนดอกบ่เอ้าบ่
อแม่นแล้ว
บ่ยกเลิกแล้วบ่แม่นบ่
ยังเลย
บ่ได้ยกเลิกบ่ซะ
บ่ยกเลิก
โอ้แสดงว่าต้องกินให้ได้แม่นบ่
อืม
อ้าทุกคนบ่แหละดังไผทุกคน
กินอะไร
เบาแหละเคยลาวเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ขยุงบ่ได้นี่ฮะ
ฮะเว้าอีหลีบ่ป๊าดโต
ไม่ขยุงได้นี่ฮะ บ่สิหลับเลยเออ
คือสิอุ่นเนาะ
แม่นแล้วยามนี่ก็ช่วงนี้ก็หนาวนี่บ่สิหลับเลย
อืมอืม
แต่ตอนไม่จิ้มนี่แหละไม่เซฟนี่เราเพิ่นไม่มีเนาะ
อ่าจะได้เตรียมเครื่องสิตำบ่บัดนี้ลมเนาะหนาวว้าต้องทางบ่ทางล่างกับเป็นที่โล่งทุกคนเลยตรงไหนตรงนา
ลมประเทศผัดเนาะ
อืม
โดยโดย
อันดับแรกเขาต้องเห็นหยังก่อนอันดับแรก
ล้างอันนี้ก่อน
อันดับแรกต้องล้างก่อนทุกคน
ล้างก่อนบ่
มีหลังไม่ได้เลยเนาะ
อืมอืมอ่าโอเคต่อขั้นแรกก็คือล้างเนาะล้างเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องเฮาสิใช้ในส้มตำเนาะทุกคนอ่ะอันนี้ก็ครกกับสากเนาะทุกคนบ่แหลกเพิ่นก็บริการดีทุกคนเนาะ
มือซอย แม่นแล้วครับ
เคียงเนาะ
ขอยจะขอยจะกินอะนะ
โอ้บาเละ ซอยเด้อบาเละนะคือหยัง
ขอยจะกินคอนดอกอะนะก่อนเนี่ย
คนดอกปลาลูซีนนั่นน่ะ
ลูกซีนเลยอันนั้นนะ
อ่ะลูกซีนบ่
โอ้
เอ
โอ้บ่ผิด
เป็นลูอยู่
อเออ
หลายคนเด้อถ้าว่าบ่แล้วผิดผิดพลาดประการใดก็
ลูซีนหมู
ตอนนี้ทางสาวโสดเฮาเนาะกำลังสิตำข้าวปุ้นหรือตำขนมจีนเนาะทุกคน
เออ มีมีบ่แนวนะ
ไม่เสพไม่มี
แนวจามมันมีบ่
นี่นี่นี่อันน่ะ
มีบ่
นี่อยู่
โอ้ยทอดนั้นยุบเอามันจี
อืม
อันดับแรกเนาะทุกคน
ลงมือ
กำลังลงมือ
เด็ดมักเผ็ด
มือกล้องก็ถ่ายเห็นบ่แหล่แน่เนาะก็ได้มือกล้องก็เออ
บ่ เจ้าก็อยากเข้ากล้องนำบ่
ถ่ายเห็นแต่สาวโสดเนาะอันนี้บ่แหล่แล้วบ่ให้เห็นจังนี้
เอ
บ่แลกก็ซอยบ่
น้อยใจแล้วนี่
อบ่แนวนั้นบ่บ่แหละ
น้อยใจแล้วนี่
บ่แลกก็ซอยเพิ่นเนาะเอ้ามันเฮนะนะน้ำมันนะ
มันก็อยากมัวเนาะแสงสะท้อน
เด้ถ้วยใหญ่นะคือไม่เชื่อถ้วยใหญ่เอาเด้ถ้วยตัวน่ะ
โดย
เออ
เด้ถ้วยตัวน่ะ
แต่แบบพริกเขียวๆ
มันไปเคี่ยวแล้วมันบ่แซ่บบ่ว่าแนวใด
มันบ่มีสีสันเนาะ
แม่น
มันบ่แดงจังซี่บ่อืม
บอกง่ายๆก็แบบว่ามันบ่ดึงดูดหั้นนะแบบว่าเฮ็ดให้เราอยากกิน แต่ว่าผักนี่เอ้างามมาดีเนาะผักนี่เนาะ
ก็ได้แล้วสำนั้นก็
สิบ่ย่องคนซะดอก
คนก็งามคนก็
อ่าแล้วก็ทำการตำเผ็ดเนาะบ่ฮู้ว่าสิแหลกหรือบ่ทุกคน
มาโป่งเข้าตาได้บ่สิได้เป็นโหง
เอาใครอยากได้อ่าไปเป็น
อืม
แม่สีเดือนเนาะถือว่าผ่านโอเคเลยสาวนุ้ย บ่ได้งามธรรมดาฝีมือ
อืม
ยังไงผ่านบ่ได้เนาะเราต้องชิมรสชาติก่อน
เดี๋ยวเอ็ดเพื่อนนั่นน่ะบ่เลยไม่ปิ้งอ่ะ
นี่เห็นไม่จามซีน
คือมีปิ้งเอา
ปิ้งหยัง
เอาปลาแดกตัวนี้หรือตัวนี้
แล้วแล้วเลยอันไหนกันได้
ตัวนั้นมันก็
ตัวนี้ก็ได้บ่
มอบให้สนุยเลยนะ
จะแซ่บแบบนั้น แบบนั้นก็จะแซ่บแบบนี้ก็จะแซ่บแบบนั้น
มอบให้สนุยเลยเพราะว่าเราต้องถ่าชิมอย่างเดียว
เจ้าก็ต้องป่นใส่กันเอา
อืม
อืม
เนาะ
ตัวเลยเจ้าก็จะเซอแม่น
มอบให้สนุยเลย
หาซีมอย่างเดียวอะ
แม่นครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเด้เราต้องรู้ว่า
ซีมเลยว่าเป็นซีมเด้อห้ามกินเด้อซีมซื่อๆ
อ่า
ว่าสิลัด
ชิมเลยแล้วมันนี่
ชิมก่อนกินเด้
เอ อ
ต้องชิมก่อนกินเด้
ป้าคนละย่านอีโต้น้ำจ้าได้บ่แลเลย
อืมบ่ต้องย้าน
ปลาแดกเนาะทุกคน
ปลาร้า
อืมยันว่ามือจกเลยยันว่า
ว่าให้สุภาพแหน่บ่าวศิลัดเว้าแล้วปลาแดกนะ
เอาบ้านเอิ้นปลาแดกหน่อยได้จ้ะ
อืม
ปลาร้า
ปลาร้าให้ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นของคนลาวเอิ้นปลาแดก
บ่สุภาพเด้อปลาแดก
มันอ่อนโพดอันนี้นะมันอันนั้นได
หึ
อ่อนโพดเลยเอ็ดแบบ
ข้าวปุ้นทุกคน
ได้อยู่
อันนี้คือโลหนึ่งเนาะอันนี้นะข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ
โลหนึ่งเท่าเลยนะซาลาน้อย
โดยสิบห้าพัน
โลสิบห้าบ่
โดย
มันบ่มันบ่มีน้ำบ่หรืออะไร
ไม่มีอยากได้ตอน
ผสมกันบ่
ได้ตอนบ่
อืมจีตอนปลาเด็กเนาะ
สีกตอนแล้วเนาะ ท่านเคยสีกบ่ตอนปลาแดกนี่
เคย
มักแล้วแม่นบ่
แตงเผ็ดมีขึ้นไหนจี้ตอนประเดะนะ
อืม
ฮะ
แม่นบ่
แตงเผ็ดมีงามแบบว่าสมมุติว่าเฮากินแล้วเฮาจี้ตอนประเดะดิบหั้นนะ
แต่
เอ้าก็เบิ่งตัวจริงแล้วนี่งามกี่ไร่นะตัวจริงน้อยจนใหญ่นี่
แม่ คำโบราณเพิ่นว่าคันจี้ประเดะแล้วแต่งตัวมีขึ้นเพิ่นว่าแต่งเพศมีขึ้นแบบนี้
บ่
เราถึก
ลองเบิ่งดีกว่าให้แต่ง
หั้นนะ
เราถึกโต๊ะแล้วจ้ะ
เบิ่งดีกว่า
แสดงว่าถือโต๊ะเนาะกับเพิ่นบอกเมียกินไตไก่หรือว่าปี
เนาะ
อืม
เป็ดหรือปีไก่เนาะแสดงว่าถือโต๊ะแม่น
นั่นน่ะบ่ สาระน้อยแห้งมักอันนั้นนะ
แนวเพิ่นห้าม
ซุมเจ้าบ่ฮู้อิหยังเนาะนั่นแหละแนวแซ่บแนวนัวเพิ่นบ่ให้อย่างน้อยกินน่ะให้กินผู้เดียวเพิ่นน่ะ
ให้ลูกเพิ่นก็มีให้กิน
แน่นอนบ่
อืม
แม่น
โดย
บ่เห็นบ่คือจังว่าเห็นอยู่
อย่านะเอาจุดสุดเด้งโลดนี่
ปล่อยบ่แลประเทศเพิ่นได้นี่ก็
ว้าไม่จามลูกซีน
อืม
ลูกชิ้นเนาะทุกคน
แบบบ้านๆเพื่อนๆเลยเฮ็ดอันนี้จามลูกชิ้นแบบบ้านๆ
ล้อมมีดแล้วทุกคนเลยซอยมักเล่นเนาะทุกคนเนาะอืมบรรยายไปนำเด้เพิ่นบ่ฮู้
ตาย้าน มือซอยมือเจ้าของเลยเนาะ
เพิ่มสีอย่าไว้เพิ่มสีเฮ็ดมันบ่แดงเด้เอาเลือดแค่แน่ปนเอา
ระวังเด้อ
บ่โอ้สงสารสาวอันโสดเฮาแหละ
บ่แลอนามัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าว่าบ่อนามัยเด้อเออนี่
หมักนาวเข้าไปอีกทุกคน ต้องใส่ครบเครื่องมันจั่งสิแซ่บสินัว
ก็ยังไม่ครบเลยเนาะ
อืมผิดกันแล้วทุกคนเลย
อ่ะยวกยวกเข้าไปให้น้ำมันออกมาหลายๆ
หอมเลยเนาะโอ้คือสิแซ่บแท้อันนี้
เป็นตาแซ่บนี่เนาะ ปาด
บาเตอร์
ตาแซ่บคือคนแท้เด้
บ่เรื่องนัวบ่เคยกินว่าเจ้าเคยกินแล้วแหละ
บ่
ฮะ
บ่
เอาเลยยาวโพดบ่จักเพื่อนๆเลยจะได้
บ่
ว้าเบาเล่จากลูกอันนี้นะ
ฮะ
สองสี่หกแปดสิบเอ็ดลูกวันนี้นะ
หอมเด้ทุกคนหอม
นับบ่ถ้วนบ่สิลัด
ว้าไม่เดียวคุ้มขาเลยนี่นะ
อืม
นี่ว่า
บ่แลกินไม่เดียวนะพอใจเลยบ่แลนะ
บ่กินแต่ไม่บ่กินลูกชิ้นบ่
อืมเอ้า
กระปุ่นยังไม่ล้างบ่
ยัง
ยังนะ
ล้างก็ล้างให้ในหมกกระปุ่นกัน
มาคอยจะไปตักน้ำ
ล่างแล้วนะ
เอาไปสนุก
เดี๋ยวใส่โอนะมาเถอะใส่โอมาเลยเถอะจุ่มลงโอเลยก็ได้เดี๋ยวนะ
หอมเนาะ
ตัดเด้เนาะข้าวปุ้นบ่ตัดบ่ได้มันสิเหนียว
ตัดนะเดี๋ยวมันจะเป็นเครือไปเด้เอามาตัด
อันนี้
งามอย่างเดียวบ่พอเนาะทุกคน
บ่นี่เธอถ้วยนี่
เรื่องตำส้มตำ
น้ำมามาล้างกระปุ่นเนาะต้องล้างก่อนทุกคนเพราะว่า
ก็เป็นเนาะ
อยู่ตามตลาดเนาะบ่จักฝุ่นบ่จักพิสังหั้นนะ
เฮ็ดแนวอยู่แนว
แม่น
บ่ก็เพิ่นแนวแน่ดิ
กิน
เหนียวมันเหนียวนำแม่นบ่
แม่นถ้าเรามีล่างก็มีแต่เอาแต่กันแหละ
อืม
ล่างผมให้มันเนียบไปเลยนะ
ซั่นบ่ซะ
คันว่า FC มาอยากแบบว่าอยากให้เฮ็ดนั่นแนวอยู่แนวกินให้กินนี่เฮ็ดอยู่บ่
แม่น
เฮ็ดหยังได้เป็นเอาเป็นหลักซะ
ก็หลายอย่างอยู่
แม่น
หลายอย่างอยู่แม่นบ่สลายเนาะก็เจ้าแบบ FC มาเที่ยวลาวก็จะกินแบบอาหารบ้านๆนะแกงหน่อไม้เป็นบ่
โอ้โอ้
เบิ่งบ่เป็น
แกงหน่อไม้ก็เป็นเนาะ
มาแล้วเอามือยุบเอาแล้ว
แกงหน่อไม้ก็เป็น
มืออยู่หรือบ่
น้ำมันสิเข้าโคก
ใส่มือเลยใส่มือเลย
เออใส่มือโลด
น้ำมันสิเข้าโคกเด้
มือยุบแล้วนะ
เพราะว่าถ้าไปซื้อตามร้านค้าก็เจ้าก็ใส่มือที่แหละ
แม่นบ่
แม่น
แม่
อา
เพิ่นบ่ได้เสื้อถุงมือเนาะ
บ่ใส่ถุงมือแล้วจะใส่ที่ใด
กำลังสิเอาลงโคกแล้วทุกคน
อย่ามันแบบบ่สุภาพมานะ
โอ้ย
มันบ่สุภาพบ่
คันคันบ่สุภาพในร้านค้าก็ขายบ่ดีเนาะ เพราะว่าในห้างเขาเฮ็ดไว้แนวในห้างเขาเนาะ
อ่ะทุกคน เพื่อว่า FC เพิ่นเนาะอยากมาดิน อยากให้ทางอาสาวนุ้ยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้กิน
ก็แจ้งมาล่วงหน้าเนาะแจ้งมาล่วงหน้าว่าซั่นซะบางทีว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่หรือบ่เฮ็ดบ่เป็นหั้นนะเพราะว่าเมนูการกินของคนลาวมันก็หลายอย่างต้องแจ้งมาล่วงหน้าก่อนทุกคนอ่า
ก็คือได้อยู่เนาะ อืม โดย
ไอ้สาวนุ้ยบ่เฮ็ดบ่แลบ่เฮ็ดบ่
ทำการ
FT นี่เนาะ
บ่
ฮะ
บ่แลเฮ็ดหยังแน่เป็นนะ
อันนี้
นั่นนี่แหละนี่ปิ้งเอ้ย
ว้า
กำลัง
ทุกคน
โอ้อันนั้นนะ
ปิ้งลูกชิ้นนี่แหละเออ
สาวสาวๆแล้วก็จี
เต็มครกเนาะทุกคน เนาะ
ป้าข้าวปุ้นโลหนึ่งบ่นี่
ป้า
ว้
แม่น
เขาไปพุ่นเขาไปกิน
าพิลึกแท้นี่นะ
สาวตามหุ่น
อืม
โลหนึ่งค่อยว่ายังน้อยอยู่เลยนะเพราะว่าเฮาก็หลายคน
เต็มคุก
สงสัยรอบหน้าต้องเอาครกใหญ่กว่านี้แล้วซะหนุ่ย
คกหน่อยพุ่นเนาะ
ครกน้อยพุ่นละใหญ่พุ่นละเนี่ยว้า
สบายดีอาทิตย์อ้องสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
โดย
อ๋ออาที่น้องก็มาบ่
อ่าสิบ่ทันบ่แหล่หรือบ่หรือ
สบายดีทุกคน
สบายดีเด้
ว่าจังไดเนาะ
สบายดี
อ
สบายดี
เด้อ
เด้อ
บ่าวสาวผู้ไทยบ่าวศิลัดสาวเหล่าน้อย
บ่เห็นหน้า
สบายดี
เพิ่นกันแต่ดนแล้วทุกคนเนาะก็ได้4-5มื้อบ่เห็นหน้ากันทุกคนเนาะ
เออ
หล่อขึ้นกว่าเก่าเลยทุกคนเด้
พอยามหนาวเลย
หล่อกว่าเก่าเลยที่น้องเฮาบ่เห็นหน้ากันเป็น
สวัสดีเด้อ
เพิ่น
โดยโดย
พี่น้องสวัสดีทุกช่อง
หล่อ
สบายดี
โดย
สวัสดี
ป้าไม่เห็นแต่โดดเนาะ
เฒ่าขึ้นมันหล่อได้
บ่ทรงผมใหม่ ทรงผมใหม่
โอ้ยลมกันหลาย
เฮ็ดผมใหม่เนาะโอ
ตื่นทรงผ้มใหม่
ผมใหม่
บ่เห็นกันก็เป็นสิเป็นทิศแล้วเนาะบ่เห็นกับเพิ่นนี่
อ๋อเต็มเลยตั้มตั้มเนี่ยสาวนี่
เพิ่นไปเสริมสวยมาเลยพี่น้อง
สบายดีตำข้าวปุ้น
ตามขอบคุณ
รอบหน้าต้องคกใหญ่กว่านี้แล้วแหละ
อืมอ๋อจนสวดกกเนาะเนาะ
เต็มโคกเลยทุกคนเลย
ก็อย่าแหละเบาสิลัดเพิ่นมักสวดๆไปซี่แหละนะ
ยุ้มเลยได้ขอให้มันหลายเลยนะ
เออ
อืมปีกก็
ยุ่มบ่
ยุ้มมันเลยได้
จะบ่ได้เนาะคนเอาบ่ได้บ่นั่นนะ
เอ้า
ได้ได้
เอาวะหาบ่อนทางใดหนึ่งที่มันกว้างๆ
เอาหม้อเนาะ
จะได้ทั่ว
หรือว่ามีมีชามบ่ใส่ชามก็ได้เนาะ
ยั่วยั่วยั่ว
เอาหม้อบ่
เอายังก็ได้เนาะ
อะอันหยังก็ได้แบบมันอยู่หั้นนะฟ้าทุกคนเต็มครก
ครบ
อ้าน้ำลายไหล ได้ทาง
เดี๋ยวทางตลอด
อยากจีบเนี่ยเนาะอยากจีบไม่ได้อยากกินเดี๋ยวได้มือ
เออ
โดย
โอ้ป้าโอ้บ่แลเฮ็ด
มือล่างอยู่บ่วะ
คักว่ะป้า
หักแล้วเนาะอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวได้น้ำมือ
บ่แลก็บ่ได้ล้างมือเพราะมันหนาวอะนะช่วงนี้เออ
โอ้คันเข้มกับบ่แปลกเลย
คิดว่า บ่
แม่นแหละ
เนาะบ่เลย
จานลูกชิ้นจะคิดว่าหอยพวงมาลัยใช่ดอก
พอครัวเลย
เออ
คิดว่าพวงมาลัย
ตอนนี้ก็เอาหม้อมาใส่เนาะ
อ่าโคกน้อยทุกคนเขาก็ต้องใช้หม้อเป็นตัวแทน
แม่นแหละ
ขอไปเอาบัวมาจิ้มก่อนเด้อ
น้องนุ้ยเสียงเงียบๆมื้อนี้
แม่นนะ
เป็นวัดบ่
เป็นอำเภอ
เป็นอำเภอ
ฮะเป็นจังหวัด
บ่เสียงบ่แพ้บ่แพ้บ่ไหลบ่เละอะไรกว่า
อำเภอเป็นอำเภอเป็นยังเป็นอำเภอ
บ่เลยมาแฮงเสียงทางโคกเลย ป้าคนเครื่องหมอบัดนี้เมื่อกี้เต็มครบเครื่องหมอบัดนี้ทุกคนเลย
อ๋อ มันยังเขาเอิ้นยังสู้ออกบ่เนี่ย
ทั่วกระปุ้น
ถั่วกระปุ่น
เป็นสารวัตร
ตำแต่โคกโคกมันน้อยฮะนะ
เป็นหมวดเป็นหนวด เป็นหนวด
อืม
อยู่ด้วยเป็นหนวด
เออเอาเลย
เสียงสูบตืดตืด
โทรศัพท์ ถ่ายคลิปกัน
เอาไปขั่วบ่บัดนี้ด้วยอะไร
พอแล้วจะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันถ่าย
กลัว
พอมันจำมันหลายนาที
ขั่ว
ขั่วก็ตามกระปุ้นได้
เบิ่งมันไปตัดตอนกินอีก
ขั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเฮ็ดชิมหน่อยชิมหน่อย
อืม เอาเอาลองเบิ่งเอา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 
เอาหน่อยไหมพอสิจามแล้วเลย
สิชิมโอ้ตอนชิมเป็นจังไงทุกคนเนาะ
ตอนนี้ทำการชิมแล้วเนาะ
เออ
เออเป็นอะไรเนาะรสชาติ
เออคือจะหนาว
จางทุกคนต้องเติมปลาแดกเข้าไปเนาะใส่ปลาแดกขวดไหมทุกคน
ใส่หลายแซ่บหลาย
บอสก็ได้
อันนี้คือปลาแดกปรุงเนาะอันนี้
ใส่หมด ใส่หมดขวดให้ขี้แซ่บหลาย
เก็บอ่ะอืมแล้วมันกินเอานะ
แต่มันบ่แซ่บเลยค่ะ
อะไร
แตงนัวเติมเข้าไปอีกทุกคน
อ่ะบาแหล่ตอนนี้ก็ได้จามลูกชิ้นซอยสาวนุ้ยเพิ่นเอ้ย
ต่อมากับน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ
เพื่อความซอยกันให้มันไวอะนะบาแหล่ตอนนี้ก็มันสิเที่ยงแล้วบาแหล่อยากเข้าแล้วบ่แม่นหยังเออเรื่องเอ้ยอะติดตามเลยนี่ตามชมตอนตอนตอนต่อไปเลยนี่เนาะยามหนาวรีดมันก็เลยพันกันพ่อแม่พี่น้อง
อ่าระบบระบบออโต้ใส่หม้อเลยทุกคน
มาเบิ่งนี่อ๋อสาวนุ้ยเห็ดมาแซ่บๆหนึ่งป๊อผู้
ยังบ่ได้ซีม
มันยังบ่ได้ชิมบ่โอ้ยเถิดเถิดเถิดเด้อ
สนุยมีหยังแหน่ก็ใส่นะสนุยยัง
ใส่ทั้งหม้อใส่ทั้งโคกหมดนี้
อื
เครื่องเครื่องปรุงมีหยังแหน่ล่ะ
ม
มีมะนาวมี
สากสากตำ สากตำหม้อ
ปลาแดกนะคะเกลือเป็นนัว
เคยแบบว่า เคยเห็ดอันนั้นมาก่อนบ่เคยเห็ดกินมาก่อนบ่
อันใด คือ
เปิดร้านตำมาก่อนบ่
ฮึ
เออ
ใส่ได้ใส่ยังบัดดิใส่จานดิ
อืมจานเอาไปใช้เบิดเนาะ
น้องลานหนังหักหรือว่าน้ำว่าเนาะทางหลุมลมพัด ลมพัดเฉียววิบวิบ
บ่ได้เซียวได้สองสามสั้นผู้ใดเห็นว่าเดี๋ยวนี้กะ
แม่นบ่
แล้วมันลมแห้งสมัยเนาะ
อันผู้ว่าหาจักวันโฮดบ่ละบ่จัก
เออ
มีการย้อนเลย
โอ้ยอดจัง
รถลอนตอน
เป็นอะไร
มาแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ล่ะบ่จ๊ะ
แค้นบ่บัดนี้แค้น
มีการย้อนเบิดเลย
แค้นตี้เพิ่นถือ
โอ้
บัดนี้
เขาเห่า
เจอหยอดคืนพี่น้องเกือบเปียกหมดนี่
เบิดเลย
ถือเขาเจ้าหยอด
หยด
เออ
คืนเพิ่นแค้น
หยอดแห้งอะไรดี
บอกได้แล้วก็พอลอนตันมาแล้ว
เกือบตกหนอง
แล้วแล้วบ่สนุยนี่
เร็วๆ
โอ้แล้วแล้วทุกคนที่เฮาก็
หยอดกันไปหยอดกันมาพี่น้อง
ไปนั่งถ่ากินทุกคนวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไป
พอมวน
นั่งทากินเลย
ลองเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นอะไรทุกคน
อืม
เป็นอะไรเด้